ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ เรื่อง ความดีที่อยุติธรรม เมื่อคนไม่ดี กลับถูกยกย่องเชิดชู และได้รับเกียรติได้รับโอกาสอย่างบ้าคลั่ง แต่ทว่าคนดีนั้น ต้องอดทนอย่างอดสู และสู้ทนกับการดำรงรักษาไว้ซึ่งคุณธรรม เมื่อสังคมเริ่มบิดเบี้ยว ผิดแผกแปลกประหลาดจนน่าตกใจ ไม่ยกย่องเชิดชูคนดีให้ตระหง่าน เมื่อคนสมองบกพร่อง ผิดเพี้ยน ไร้สามัญสำนึก แยกผิดชอบ หรือชั่วดีกันไม่ออก เมื่อโลกไร้สมดุล ไม่เท่าเทียม ไร้ความเที่ยงธรรม ขาดความเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อต่อกัน เมื่อสวรรค์อยุติธรรมอย่างไม่เห็นใจ ช่วยคนทุศีลให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ เหยียบย่ำคนมีศีลให้ลำบากยากจนเข็ญใจ เมื่อมาตรฐานหรือเครื่องชั่งตวงวัด ในด้านสติปัญญา และจิตใต้สำนึกของคน ไม่ใช่คุณธรรม หรือความดีของคนในสังคม แต่กลับกลายเป็นความเชื่อ กลายเป็นสิ่งที่คนในสังคมส่วนใหญ่ ประพฤติปฏิบัติ และมักจะพูดกันเสมอๆว่า ใครๆเขาก็ทำกัน เมื่อสังคมสนับสนุนคนเลว หรือคนไม่ดี คนที่ทำชั่ว ให้เชิดชูมีหน้ามีตาในสังคม อย่างไม่รู้สึกละอายแก่ใจ อาจเป็นเพราะคนในสังคมส่วนใหญ่ ก็มีด้านดิบ หรือด้านมืด ที่แอบหลบมุมหลบซ่อน จากสายตาของคนในสังคมเช่นเดียวกัน ดีในที่แจ้งให้โลกรับรู้ แต่ชั่วในที่ลับอย่าให้ใครได้เห็น เสแสร้งแกล้งทำเพื่อให้โลกจารึกและจดจำแต่ภาพที่ลวงตา ส่วนคนดีนั้นจะประพฤติดีทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ โดยไม่ประกาศให้โลกต้องรับรู้ หรือให้สังคมนั้นต้องมาตราหน้ายกย่อง เมื่อคนไม่รู้ถึงมงคลชีวิต หรือบุญกิริยาวัตถุ10ประการนั้นว่าคืออะไร เขาไม่ปรารถนาที่จะอนุโมทนาสาธุการร่วมบุญร่วมกุศลไปกับตัวเรา คนทำดีเลยกลายเป็นความแปลกของคนส่วนมากในสังคมเรา ความดีกับกิเลสนั้น มันไปกันไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ เพราะความดีมันทำให้กิเลสนั้นต้องร้อนเร่า ดิ้นรน กระวนกระวายใจ ด้วยเหตุเพราะว่า กิเลสและตัณหาของคนในสังคมเรานั้น มันมีอยู่มากกลาดเกลื่อนไปทุกซอกทุกมุมในสังคม ใครๆ เขาก็ทำไม่ดีกัน ใครๆ เขาก็ทำผิดศีลกัน คนทำไม่ดีแล้วได้ดี ก็มีถมไป เมื่อโลกกลับให้ค่า เมื่อสังคมกลับให้ราคา ทำสิ่งที่ผิด ให้กลายเป็นถูก เมื่อทำสิ่งที่ไม่ดี ให้กลายเป็นความเคยชิน เราทุกคนก็ต้องใช้ชีวิต ให้ชินกับความเสื่อมทรามทางสังคม ยอมรับกลียุคที่คนพาลเป็นใหญ่ครองเมือง คนไม่ดีใช้สิทธิ์ของตนอย่างเสรี กฎหมายบางครั้งก็ทำให้ฉงน คลุมเครือ สงสัยอวยชัยให้พวกพ้อง ความดีไม่เที่ยงตรง คนดีไม่จริงแท้ ลุ่มหลงจนหลงผิด หลงรูป หลงคน หลงเงาแห่งมายา บดบังตา ปิดบังใจ จนไร้ซึ่งปัญญา ขาดสติไร้จิตสำนึกที่จะคิดวิเคราะห์ได้ ดีแท้หรือดีเทียม บุคคลผู้มีปัญญาเท่านั้น จึงจะสามารถจำแนกและแจกแจงได้ บุญนำกรรมแต่ง สุดแท้แต่เวรกรรมของมนุษย์ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อมีเหตุจึงย่อมมีผล ตามแต่ปัจจัยนั้นๆ อย่างไม่ผิดเพี้ยน ถูกต้องตามธรรม สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย